สวัสดีครับ ขออนุญาตส่งผลงานหน่อยนะครับวันนี้ ครับ เป็นงานกำคอนะฮะ หน้าไม้ยิงปลา แบบนี้เขาเรียกว่า เป็นรางศูนย์นะครับผมศูนย์อลูมิเนียมเนาะ รางอลูมิเนียมศูนย์นะครับ มีศูนย์หน้าศูนย์หลัง สเต็ปตามนี้เลยนะครับผม โชว์งาน ลายไม้นะฮะเป็นไม้มงคลนะครับผม นี่แกะ checker นะฮะไม่ได้ลงสีนะครับ แกะเป็นลาย checker ข้าวหลามนะฮะ เป็นสีธรรมชาติ ลงลงเคลือบด้านไปนะฮะตัวนี้ ปีก roller ก็เป็นปีกห้าสิบเซนนะครับ แกะลายมังกรนะฮะ งานตัวนี้เป็นของคุณพี่เฉลานะครับ ดูอีกด้านหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวให้นายแบบ <laughs> เรากลับด้านมาให้ดูอีกทีนะฮะ ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ท้ายตัวนี้จะจะมีกระพี้อยู่ตรงหลังพอดีเลยนะฮะตรงแก้ม นะฮะทั้งสองข้างประมาณนี้นะครับ ปิดท้ายกันกระแทกด้วยอลูมิเนียมนะฮะต่อท้ายไม้ ชนิดเดียวกันเนาะ นะครับดูความงามของลายไม้ธรรมชาติลายถือว่าจัดมากนะครับตัวนี้ รางเป็นทำสีอโนไดซ์นะครับตัวนี้ ก็ รวมๆแล้วก็หลายบาทอยู่นะฮะ สนใจก็สอบถามได้นะครับผมที่ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า เนาะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับผม เดี๋ยววันนี้จะมาเทส ระบบศูนย์ให้ดูนะฮะ นู่นเลยขวดเราจะ mark เป็นจุดไว้นะฮะตรงขวดเห็นไหมเอ่ย ไม่รู้จะยิงโดนหรือเปล่านะครับ <laughs> เดี๋ยวให้ ลูกชายมาถือกล้องให้ก่อนนะครับผม ระบบ safe นกนะฮะ ใส่ลูกเข้าไปก็ขึ้น safe ปั๊บนะฮะ ร้อยเชือกด้านในนะครับในร่อง เหมือนศูนย์รางไม้ทั่วไปนะฮะ เชือกก็เก็บให้เรียบร้อยนะฮะจะมีที่เก็บเชือกเนาะ เป็นล็อก auto นะฮะตัวนี้ ก็บอกล็อก auto เนาะ ตัวนี้ โอเค อีกห้าสิบนะครับ roller roller ในค้างคาวนอกนะครับผม ไป ยาวๆ เดี๋ยวศูนย์นี้ต้องไปตั้งกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคนยิงเนาะ <laughs> อันนี้ช่างก็มา test ให้ดูเฉยๆนะครับว่า ระบบไม่ ขัดข้องตรงไหนเนาะ เสียงดังสนั่นนะฮะ ล็อก auto ก็ปลดง่ายๆครับผม อ่า ล็อกกดตรงนี้ก็ดึงถอยหลังนะครับ ดึงดึงหน้าออกมาแค่นี้เองเนาะ ไปดูบาดแผลกัน ไม่รู้จะเข้าเป้าหรือเปล่านะครับ <laughs> ช่างก็ไม่ค่อยได้ test นะฮะ งานปืนศูนย์อย่างนี้เนาะ โอ้ข้ามมาเยอะเลยนะ <laughs> ข้ามไปเยอะเลยนะครับเดี๋ยวต้อง ไปตั้งศูนย์กันใหม่เนาะเล็งใหม่หรือผมยิงไม่แม่นเองก็ไม่รู้นะฮะ ใช้ได้ครับผม ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม